วันนี้อยู่กับคุงนะครับซึ่งเราจะมาเล่นเกม agar.io io จำไว้นะว่ามันคือเกม IO นะ โลที่โลเธอดูโลที่โลเธอโหลดโหลดโหลดอุ้ยเน็ตอย่างแรง อย่างแม่ง เย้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 โหลดนานว่ะ แล้วเราตั้งชื่อว่า ภาษาไทยได้ปะวะ ได้ก็ดี ตั้งชื่อว่า ไก่แล้วกันนะ มันเป็นชื่อโหดมาก ดูนะ โอ้ยกระตุกชิบหาย ว้าวโอ้ยใจเย็น โอ้ยใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น นี่ไก่นะ นี่ไก่เอง โอ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่อยู่ใกล้เน็ตมากเห็นไหมเนี่ย กระตุกขนาดเนี้ย แต่เพิ่งนี่ไก่เองจำไม่ได้เหรอ โอ้ยอุ้ย อีผายผมไม่เล่นแล้ว